พี่เจมมาหาเหรอ
อืม
เมื่อกี้เป็นไงบ้าง
ดีขึ้น
ปวดมากไหม
ไม่ค่อยปวด กินยาไปแล้ว
เขา
กินข้าวได้ไหม
กินได้อยู่
เขาทำยังไงหมอคุณหมอทำไงเล่าให้พี่เจมฟัง
ฉีดสี
อันอันไหนน่ากลัวสุด
ไอ้ตรงที่เข้าท่อปัสสาวะ
ทำยังไงเล่าให้พี่เจมฟังดิ
เขาเอาเข้าไป เพื่อไม่ให้ ตอนฉีดสีเขาจะได้ไม่ต้อง เจ็บฉี่ปัสสาวะ
แล้วเขากรีดตรงไหนเล่าให้พี่เจมพี่เจมไม่ไม่เคยเห็น
อ่ะ
พี่เจมยังไม่เห็นเลยเขากรีดตรงไหนข้างข้างสะโพกเลย
ฉีดตรงมือ ฉีดยาเข้าไปฉีดสี
อืมวันนั้นพี่เจมมาหามาถามเป๊กกี้ไปไหนเป๊กกี้ไปโรงพยาบาลใช่ไหมวันนั้นยังเล่นอะไรกันอยู่เลย วันนั้นไปเล่นอะไรกัน เล่นเกมกันเหรอ
อืม
น่ะปวดตั้งแต่วันนั้นแหละ ไม่หายเลย
ประมาณตีห้าใช่ไหม
อืมตีห้าตอนตื่น
เป็นยังไงเล่าให้พี่เจมฟัง พูดดังๆไม่ได้ยิน
ตอนนอนไหลออกใช่ไหม
มันไหลออกเลย แล้วก็วิ่งเข้าไปห้องน้ำตอนตีห้าครึ่ง
ปวดไหม
ไม่ปวด
ไม่ปวดเลยเหรอ
อืม
ไหนเลือดอยู่ตุ๊กตาเหรอตรงหัวมัน เต็มเลยอะเนี่ย
เต็มเลยโชว์กล้องเลยวิกกี้โชว์กล้อง
<laughs> ไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวต้องไปทำอีก
ที่หนึ่งพฤษภา
ขึ้นเขียงอีกนะ เกมมาหาตั้งหลายรอบอันนี้มาอะไรมาเล่นเกมกันเหรอวันนี้
อืม
ใช่ไหมพี่เกมเล่นเกมอะไร
มีไฟ
มาพากันเล่นเลยไม่เป็นไร
ยังไม่ได้อัปเดต
พี่ข้างห้องมาหาหมู่เล่นนำกันนะจ๊ะ เล่นนำกันอยู่มื้อ มื้อมื้อมื้อหนึ่ง มื้อต่อมาน้องก็ เลือดออกผู้ผู้อ้ายบ่รู้ แล่นมาหาน้องชวนสิมาชวนน้องไปเล่นเกม มันส่วนน้องไปเล่นเกม พ่อแม่เอาอันคลิปให้เบิ่งจั่งตกใจ อันนี้มาถามข่าวน้องมาพากันเล่นเกม กินข้าวได้ปกติแน่แล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าหม้องหม้องแผลนั่นก็บ่ปวดบ่ปวดปานใดจ้ะ แต่ว่าตอนแปรงฟันนี่ก็ ตอนแปรงฟันนี่ก็แปรงได้แต่ข้างนอกจ้ะ ข้างในบ่ทันได้นั่น แล้วก็ให้บ้วนปากเอา กินอาหารก็อาหารอ่อนอยู่ อ่อนอ่อน ลงไปล่างบ่ได้ <laughs> ไปเล่นบ่ได้ตอนนี้ ไปไสบ่ได้ กักตัวเหมือนโควิดเลย <laughs> ย้านมันเลือดออกอีก พากันมาเล่น อัปเดตน้องแต่ละมื้อแต่ละมื้อไป ผู้ผู้ใดอยากรู้รายละเอียดหยังก็ทักมาเด้อจ้าเด้อ หรือว่าสิให้คำแนะนำอิหยังก็ทักมา
เล่นอะไรพี่
พี่เจมส์เพื่อนเป๊กกี้ ห้องอยู่ข้างๆกันนี่ล่ะจ้ะ อัปเดตน้องพอส่ำนี้ล่ะจ้ะ เดี๋ยวจั่งใดมื้อสิไปเฮ็ดอีก เดี๋ยวแม่สิมาแจ้งรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดก็สิประมาณ นอนโรงพยาบาลวันที่สามสิบเฮ็ดวันที่หนึ่งแหละ จั่งใดแม่สิแจ้งอีกทีหนึ่งเนาะครับ อันนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ